คือมันเป็นเรื่องที่พูดยากนะคะ คือแยกบ้านกันไปเลย
What is over, it's over. But many people they have. And you never know. It's like this, like this, like this.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Khemiga Variety นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้พาทุกคนออกไป ชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ เนื่องจากว่า ช่วงนี้อากาศที่เยอรมนีไม่ค่อยที่เมืองที่ฝนอยู่นะคะ ไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยน่าชมสักเท่าไหร่นะคะ จะเป็นฝนตกแล้วก็อากาศหนาวนะคะ คือหนาวแล้วก็มีฝนตกอีกนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ฝนมีคำถาม มีท่านหนึ่งนะคะ ถามเข้ามานะคะ กับฝน เดี๋ยวฝนจะอ่านคำถามที่ถามเข้ามานะคะ ว่า ถามเข้ามาว่าอย่างไร แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นความเห็นส่วนตัวของฝนนะคะ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์กับคนที่ถามเข้ามา และอาจจะมีประโยชน์กับคนอื่นๆที่ได้เข้ามาฟังด้วย หรืออาจจะไม่มีประโยชน์เลยก็ได้นะคะ โอเค คำถามนะคะ คุณ ถามมาว่า มีมาจีบเรารู้จักกัน คือหมายถึงคนเยอรมันนะคะ มีคนเยอรมันมาจีบรู้จักกัน7เดือนแล้ว เขาไม่มีลูกกับแฟนเก่าของเขา และ แฟนเก่าของเขามีลูกติด โอเค แต่ยังคงวนเวียนไปมาหาสู่กัน ตลอด บางครั้งฝ่ายหญิง ยังเอาหมา เขาไปเลี้ยงที่บ้าน เอาหมาเขาไปเลี้ยงที่บ้าน ฉันอยากรู้ว่าเขาอาจกำลังโกหกฉันหรือไม่ ฉันกำลังคิดว่าพวกเขา เพียงแค่แยกกันอยู่เท่านั้น ไม่ได้เลิกกันจริงๆ บางครั้งฉันเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกัน ในวิดีโอคอล นั่นคือสิ่งที่ ฉันไม่กล้าตอบตกลงกับเขา โอเค คืออันนี้คือวิดีโอคอลคุยกันกับหนุ่มต่างชาติเนาะ แล้วบางครั้งเห็น วิดีโอคุยกัน อันนี้ตามที่ฝนเข้าใจใช่ไหมคะ เห็นวิดีโอคุยกันกับแฟนของเรากับคนที่คุยกับเราใช่ไหมคะอ่ะแล้วเวลาที่ เราวิดีโอคุยกับผู้ชายแล้วเห็นว่ามีผู้หญิง ที่เป็นแฟนเก่าเขาอยู่ข้างๆใช่ไหมคะ ในกรณีแบบนี้ฝนอยากจะบอกว่า คือมันเป็นเรื่องที่พูดยากนะคะ คือโดยปกติเท่าที่เรารู้กันฝรั่งเขาจะเป็นเพื่อนกัน แม้จะเลิกกันไปแล้วก็เป็นเพื่อนกันอยู่ คือเป็นเพื่อนจริงๆทุกคนคือไม่ได้แบบมีอะไรแอบแฝง แต่มันก็มีบางกรณีฝรั่งบางคนที่ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือแอบมีความสัมพันธ์ ที่มากกว่าเพื่อนก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ฝนไม่สามารถที่จะฟันธงให้ได้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันอยู่ที่ ตัวของผู้ชายเองด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราสงสัยฝนแนะนำว่าก็ให้ถามเขาหรือคุยกับเขาตรงๆเลยว่าในเคสของเขากับแฟนเก่าเขาเนี่ยมันเป็นกรณีแบบไหน คือคุณเป็นเพื่อนกันจริงๆไหม หรือ แค่แยกกันอยู่ชั่วคราว นะคะ หรือแค่แยกกันอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งฝนจะบอกว่าอย่างงี้ โดยปกติแล้วอะนะคะ โดยปกติแล้วอะฝรั่งอะเมื่อแยกกันอยู่ ก็คือเขาก็ต้องแยกกันอยู่จริงๆนะคะ คือแยกกันอยู่คนละบ้าน อันนี้ในกรณีอย่าง ลูกสาวของสามีฝนนะคะ เขาแยกกันนะคะ เขาตกลงว่าเขา จะลองแยกกันอยู่ เขาก็คือแยกบ้านกันไปเลย แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ผ่านไปสักระยะหนึ่ง เหมือนเป็นการดูว่าชัวร์ไม่ชัวร์ว่า จะกลับมาอยู่ด้วยกันได้ไหม อย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอสักระยะหนึ่งอะเขาอาจจะเห็นว่าเขาอาจจะยังกลับมาปรับตัวกันได้ เขาก็กลับมาคบกัน มาอยู่ด้วยกันอีก ซึ่งอยู่กันด้วยกันได้สักระยะหนึ่งอะปี2ปีฝนไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็คือเหมือนมั่นใจแล้วว่าไปกันไม่ได้จริงๆ คู่นี้ก็คือตัดสินใจเลิกกันจริงจัง ชาวเยอรมันเมื่อหย่ากันอะตามกฎหมายแล้วอะ ฝ่ายที่มีเงินเยอะกว่านะคะ จะต้องเป็นฝ่ายที่ส่งเสีย อะไรอะ ค่าใช้จ่ายต่างๆให้อีกฝ่ายหนึ่งจนกว่าฝ่ายนั้นจะมีงานทำถูกไหมคะ แล้วก็ จะต้องส่งเสีย ลูกเนี่ยต้องคนละครึ่งอยู่แล้ว แล้วก็ทรัพย์สินอะไรต่างๆก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ ลูกเนี่ยก็คือ ฝ่ายที่มีรายได้ก็ต้องส่งค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกให้ด้วยนะคะ แต่ก็จะมีในอีกกรณีหนึ่งเหมือนกันที่ผู้หญิงอาจจะ บอกว่าเธอไม่ต้องมาส่งอะไรให้ฉันเลย ฉันไม่เอา ฉันเลี้ยงดูลูกเอง แล้วก็ส่งเสียลูกเอง แล้วผู้ชายก็ไม่ส่งเงินให้เลย อันนี้ก็มีอีกนะคะ ก็ตามกฎหมายแล้วเป็นแบบนี้ แต่บางทีก็แล้วแต่ว่าทั้งคู่จะตกลงกันยังไงนะคะ แล้วก็มีกรณีที่เป็นแบบ ที่เลิกกันไปแล้ว แล้วก็ ไม่มีความสัมพันธ์ด้านชู้สาวกันอีกแล้ว แต่ว่าจะ ต้องกลับไป ช่วยดูแลลูก ซึ่งเป็นลูกร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะ เช่น อาทิตย์หนึ่งอาจจะต้องหรือบางคนก็เป็นอย่างนี้เลย คือกลับไปบ้านสามีเก่า หรือว่าแฟนเก่าหรือภรรยาเก่าอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ อันนี้ถ้าเป็นเคสผู้หญิง กลับไปบ้านสามีเก่าทุกวัน เพราะว่าลูกอยู่กับสามีอย่างเงี้ยนะคะ ก็กลับไปบ้านแฟนสามีเก่าทุกวันไปช่วย เลี้ยงลูกไปทำอาหารให้ลูกอะไรเงี้ยตอนเย็น ในขณะที่ตัวเขาเองก็มีแฟนใหม่แล้วนะคะ ซึ่ง เคสแบบนี้ก็มีนะคะ ส่วนคนที่ เลิกกันไปแล้วแล้วยังเป็นเพื่อนกันแล้วบางทียังมีฝาก ดูแลสุนัขหรืออะไรให้กันอย่างเงี้ยหรืออาจจะไปเยี่ยมกันถ้าฝนจะบอกงี้ถ้าเขาไปเยี่ยมกันที่คุณบอกว่าเจอในวิดีโอคอลที่อยู่บ้านเดียวกันอย่างเงี้ย ก็ ต้องดูว่าถ้าสมมติว่าเป็นวันสำคัญอย่างเงี้ย นะคะเป็นคริสต์มาสหรือเป็นเทศกาลสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยอาจจะมีที่เขาอาจจะนัด เจอกันเพราะว่าเป็นเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็เจอเพื่อนเจออะไรหรือวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีที่คุณพูดมาเนี่ยฝนมองว่า เคสเนี้ย ต้องคุยเท่านั้นว่า ของคุณเป็นยังไงถ้าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันคุณตกลงเป็นเพื่อนกันก็ แล้วคุณกำลังศึกษาดูใจกับเรากำลังคุยกับเราอ่ะ เราต้องคุยด้วยเหตุผลอะเราไม่ใช่คุยเพราะว่าเราหึงหวงหรืออะไรแต่คุณต้องบอกเราให้ชัดเจนว่าฉัน อยู่ในฐานะไหนแล้วคนนั้นอยู่ในฐานะไหนบางทีอาจจะมีฝากสุนัขอะไรให้เลี้ยงอะไรอะไรอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่คือบางทีเพื่อนก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้แต่ในกรณีที่คุณบอกว่าเห็นอยู่ในเวลาวิดีโอคอลแล้วเห็นผู้หญิงอยู่ในวิดีโอด้วยนะคะอันนี้แปลกไปนิดนึงฝนคิดว่าอย่างนี้นะมันแปลกไปนิดนึงถ้าไม่ใช่วันสำคัญหรือวันเกิดของผู้หญิงหรือวันเกิดของผู้ชายอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเพราะนั้นต้องถามกันให้เคลียร์คุยกันให้เคลียร์เพราะที่สุดแล้วอ่ะ สิ่งที่จะตอบได้อ่ะ ก็คือตัวผู้ชายเองนั่นแหละที่เขาอ่ะจะตอบได้ดีที่สุดว่าอะไรคืออะไรนะคะแล้วตัวเราเองสิ่งที่คุณทำอ่ะไม่ตอบตกลงที่กับเขา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝนคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว แล้วก็ต้องบอกเขาให้ชัดเจนด้วยว่าสาเหตุที่ฉันยังไม่ตอบตกลงกับเธอเพราะ เหตุนี้นี้นี้นะคะเพราะเธอยัง ติดต่อกับ แฟนเก่าแบบที่ฉันยังไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้น เธอต้องเคลียร์ให้ชัดเจนว่ามันคืออะไรต้องแสดงให้ฉันเห็นว่า ชัดเจนว่านี่คือเพื่อน นะอะไรเงี้ยก็ต้องบอกคุยตรงๆไปเลยนะคะสำหรับฝนนะในส่วนตัวก็คือจะเป็นอย่างนี้ คือฝนจะ จริงๆในสายตาผู้หญิงอะเราจะมีเซนส์อยู่แล้วแหละว่าอันเนี้ยใช่ไม่ใช่หรืออะไรยังไงนะคะคือฝนว่าความชัดเจนอะ มันเป็นสิ่งที่ เราสามารถคุยได้ถ้าเป็น สายฝอนะคือพูดตรงๆกันได้เลยแต่มันก็มีคนเยอรมันบางกลุ่มอีกเหมือนกันที่เป็นพวกแบบเนี้ยเป็นพวก หลบๆซ่อนๆแอบๆอะไรอย่างเงี้ยนิสัยไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็มีนะคะไม่ใช่ว่าไม่มี เราก็หวังว่าคุณคงไม่ไปเจอผู้ชายประเภทนั้นหรอก
First, he has no relationship. This is bullshit. This is just internet contact. The second is he could be right what he say, and there's no problem to meet. For example, with all my ex-girlfriends, I have a good, or have a normal relationship. I can meet them, I can speak with them, no problem. Then never in my life had sex with an ex. Never. Because this is one principle. What is over, it's over. But many people they have. And you never know. It's like this, like this, like this. Even when you ask him, when he is correctly, he will say, no, I don't have. Okay. If it's not correctly, he will say, no, I don't have, but he have. So you never know.
อืม
But my advice is, keep this contact, enjoy, be nice, have a nice talk, and blah, blah, blah. And the time will show
อืม
what's happened. If you want, if you like him, then enjoy and say, okay, he's a good, good man, and I believe him, I trust him, okay. And when you come together, then it's different. Then you see what is his behavior and so. So, for example, if you see his wife in the video, this is a live video, I think, then ask him something he cannot say as long he's together with his wife.
Yeah.
I love you, or something like this.
อืม
I miss you so much, I got you under my skin, or blah, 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 anything else. Maybe he's chatting with you, this is possible, and with other girls, and his wife is still there. And she's not interested because she said, oh, let him do. It's good. As long he is chatting with them, he don't come to me and want to have something from me, some sex or something. Let him do. He enjoy and he's playing around. Or it's really like you say. But nobody can give you an answer. But don't forget, this is just an internet contact, nothing more. You don't know these people, and he don't know you.
อืม
You don't tell him your bad side. You just tell him and you show him your nice side. And the same, it's like him. He's doing the same. That's because these internet relationships, they are very, it's just a small part of a normal relationship. A normal relationship, you feel very well if he's okay or not.
Yeah.
In the internet, online relationship, you never know. He can show you pictures, he can tell you something. Everything is wrong or everything is right. You never know.
He can tell you That he is
For example, I told my wife,
35, 30.
<laughs> I'm 53 and not 59, because when I say I'm 59, then the first second she say, oh, too old.
Yes.
53, she say, oh. At the end, I'm the same person. It's stupid. Because if she's really interested in my person, it doesn't matter I'm 53 or 59. But you must know, people, they always hide something. They always hide the things they feel they are not good when I show it. Even me, or my wife, she hides something from me. Of course,
What?
you hide something for other people because you don't want that they know. Maybe you're dreaming about things or you're doing things nobody want to see, nobody want to hear, nobody want to speak about. And then you don't tell them. So that's why enjoy, take it easy. And if you have a second one, take the second one as well.
<laughs>
Then you have two possibilities, or three or four.
Yes.
You have a nice day, every night you have something to talk about, you have discussion, and it's not heavy. They don't, when they come, it's different. So when you have to manage four boyfriend, then it's difficult. But to manage on the screen, no problem. This is my advice. Enjoy your life. <laughs>
I have 100.
Yeah.
<laughs>
My wife, she has 100 boyfriend. Okay, they are older than me, that's why.
นี่
<laughs>
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่ถามเข้ามา แล้วก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆที่เข้ามาฟังด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ถ้ามีหัวข้ออะไรที่ดูน่าสนใจนะคะ ก็จะเอามานำเสนออีกฝนอยากให้ช่องของฝนเป็นช่องที่คนที่เข้ามาดูสามารถปรึกษาได้ คือไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเยอะแต่เรามองว่าการแชร์มุมมองของกันและกันนะบางทีมันอาจจะทำให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งมีวิธีมองอีกวิธีหนึ่งซึ่งมันอาจจะทำให้เราเกิดไอเดียอะไรบางอย่างในการเอานำเอาไปใช้ในชีวิตของเราเองนะคะ อะไรอย่างนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันฝนจะพยายามอัพคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ ก็พยายามจะเคลียร์ตัวเองนะคะ ให้ว่างมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ